เช้าวันพฤหัสนะครับผม วันนี้ ทีมงานนะครับผม ทำความสะอาดเรือเหล็กหนองกลางนะครับผม ร่วมด้วยช่วยกันครับผมหลังจากที่ลุยงานมาหลายวันนะครับผม ก่อนจะเข้า วันหยุดนะครับผมสามวันนะครับผมคือพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์นะครับผม ระดมกันมาช่วย การทำความสะอาดนะครับผม จากที่ลุยมาหนัก วันนี้นึกว่าจะอากาศจะเย็นนะครับผม แต่ก็เย็นช่วงเช้าๆพอมีแดดแล้วก็กลับมาร้อนอีกแล้วนะครับผมท้องฟ้าเปิดนะครับผมวันนี้ โปร่งโล่งสบายมีลมพัด เอื่อยๆเย็นๆนะครับผม นี่เลยระดมทีมงานมาช่วยกัน ทำความสะอาดเรือเหล็กหน่อยนะครับผม ขัดขัดถูถู ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม เช็คระบบหน่อยนะครับผมสายฟงสายพานนะครับผม นะครับผมอาจจะเสียงแปลงๆแปลงๆหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวจะแปลให้ฟังก็คือน่าจะเกี่ยวกับลูกปืนนะครับผมสองสายพานนะครับผม <laughs> เสียงไม่ลื่นเลยนะครับผมก็ต้องมีการดูแลกันหน่อย พี่ใหญ่ไปดูหน่อยน้องเล็กบอกนะครับผม ให้พี่ใหญ่ไปเดินไปดูนะครับผม เช็คระบบนะครับผม เสียงเครื่องก็โอเคนะครับผมแต่ว่าในส่วนของล้อเลื่อนหรือสายพานน่าจะมีปัญหานะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจให้กับทีมงาน รักหนองหานนะครับผมเทศบาลนครสกลนครคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ